ประแส ทุเรียนร้างหมดแล้ว สวนทุเรียน ตัดไปหมดแล้ว นี่ต้นหมาก นี่ ต้นทุเรียนมีลูกด้วย ลูกน้อยๆ เออ เห็นลูกทุเรียนละ ค่อยๆ ค่อยๆ ขับผ่านไป ทุเรียนน้อย ลูกใหญ่เขาคงตัดไปหมดแล้ว เห็นแต่ฟางเนี่ย ต้นอะไร มีหมาด้วย ลงไม่ได้ แค่ถ่ายอยู่บนรถนี่เลย แค่นี้ก็ได้ยินเสียงหมาเห่าแล้ว เพราะว่าเขาต้องเลี้ยงหมาไว้เฝ้าสวนเนาะ สุ่มสี่สุ่มหกลงไปนะ เอ้ย ดอกไม้สวย ไหน ไป ข้างในนู่น แถวนี้ต้นหมากเยอะมากค่ะ เนี่ยหมาก
พร้อมมังคุด
เมืองจันทร์ ข้างในก็เป็นสวนมังคุด ต้นมังคุดอยู่ข้างใน มังคุดลองกอง ทุเรียน ยังเล็กอยู่ หอมกลิ่นเขาก็เพิ่งตัดหญ้าเนี่ยหอมหอม
กำลังซ่อมตึกกำลังทำใหม่เลย ต้องจุดเป็นจุดเลย
กำลังจะปลูกอะไรทุเรียนหรืออะไรก็ไม่ทราบ โอ้ตรงนี้สวยมากๆเลย อันนี้เราอยู่ที่ไหนแล้ว ไม่รู้เลย
จะไปคู่ หาดเจ้าหลาวเป็นถนนไอ้นี่ถนน
โอ้สวยมากๆเลย
ใช่ไหม
ดูวิว เลาะหาวิว งามๆ หางนกยูงก็มีเป็นระยะระยะนะ พักแล้วค่ะ สบายดีรีสอร์ทนะคะ อยู่ในป่าร่มรื่นมาก
อุ้ย
อ๋อ
ตัวต่อ
เราต้องติดต่อ
ฟ้า
ค่ะ รีสอร์ทร่มรื่นดีเข้าไปละ เป็นบ้านไม้ก็มี
อืม
แต่เราอยู่ฝั่งนี้
เออ
นู่นนะมั้ง ฝั่งอยู่ฝั่งตึกเนี่ย อยู่ชั้น2เขาบอก นี่ร่มรื่นมีบ้านไม้ด้วยเนี่ย มีแบบเรือนไม้ด้วย
แต่ไม่มี
แต่ตรงนั้นไม่มีคนเช่ามั้ง เนี่ยเป็นไม้เก่าร้างๆอยู่ นี่เลย
ชมดาว
ใช่ไหม
ครับ
เนี่ย
นั่ง จอดกาวไว้
มีตรงนู้นอีกนะพ่อ
อืม
โอ้มีเยอะ ตรงนี้ก็ เรานอนตึกนี้จ้า
สี่ชั้นสอง
อยู่ชั้น2
บรรยากาศดีโอเค
นี่เลยค่ะบรรยากาศรีสอร์ทต้นไม้ใหญ่เยอะเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนนี้เราอยู่ชั้น2เรานอนชั้นบน ต่อไปก็จะขึ้นไปละ ไปละ บันไดเป็นไม้นะ ขึ้นมาละ ถ้าเป็นตะกี้เราต้องเห็นพระอาทิตย์ ทันเห็นพระอาทิตย์แน่ แต่เผอิญว่าตกไปแล้ว มาไม่ทัน เข้าห้องกัน ดูห้องเป็นยังไงบ้าง เราได้ห้อง 29 แล้วเลขสวย ห้องหอมมากอะ เข้ามาหอม ปิดก่อนว่ายุงเข้า ตู้เย็นทีวี มองในห้องน้ำ ก็เปิดห้องน้ำแป๊บ ห้องน้ำก็ประมาณนี้ ที่อาบน้ำ น้ำอุ่น น้ำอุ่นไม่ต้องหรอก วิวด้านหลังรีสอร์ทก็จะเป็นสวน แบบนี้เลย นี่ก็เป็นสวนนี่พ่อเนาะ
อืม
มีสละ สละ เตียงใหญ่มาก คืนละ 600 บาท โอเค